ที่ ในตัวอำเภอของ ท่าฉางนะครับ ก็มากับทีมงานของพี่สิรวิทย์ ช่วงเสนนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสส เขตหก พรรคก้าวไกลนะครับ เราก็จะลงพื้นที่นะครับสตาร์ทที่ ตัวอำเภอ นะครับในตัวอำเภอ เพื่อที่จะพบปะพี่น้อง ประชาชนนะครับ อำเภอท่าฉางนะครับ ตอนนี้ผมก็ standby รอครับ standby รอ นะครับ ผู้สมัคร เห็นบอกว่าวันนี้จะวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายพร้อมกับ ทักทายพี่น้อง ในเมือง อำเภอท่าฉางไปด้วยนะครับ อ่า นี่ผมก็มา standby รอนะครับ มา standby รอ อดใจรออีกสักครู่ครับนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับ นะอีกสักครู่หนึ่งนะครับ วิ่งมาแล้วฮะ มาแล้วครับมาแล้ว นะครับขอฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีและ เขตหก สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับสำหรับพี่สิรวิทย์ ช่วงเสนนะครับผู้สมัครสสเขต หกพรรคก้าวไกลนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราลงที่ตลาด อำเภอตัวอำเภอท่าฉางนะครับออกกำลังกายมาตรงนี้หน่อยทีอยากให้รถชนเหรอ โอ้โห จะวิ่งยาวไปนะครับในช่วงเช้านี้นะครับวิ่งประมาณสัก เอ่อเกือบเกือบชั่วโมงนะครับวิ่งไปด้วยแนะนำคนไปด้วยตามแผนนะครับเอออ่ะยาว บอกตากล้องนะเวลาท่านถ่ายท่านถ่ายกลางถนนรถชนตายเยอะนี่ครับ สวัสดีจ้าครับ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 สวัสดีครับ ช่วยบอกด้วย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ใช้ใช้ได้ครับ
นี่ไปเลยไอ้นั่น
เดี๋ยวเข้าไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับฝากก้าวไกลด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฝากก้าวไกลด้วยนะครับสวัสดีครับผมฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ก้าวไกลด้วยนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีเช้าเช้าครับใกล้ดีใกล้ดีครับครับ ครับ รวยครับสวัสดีจ้าป้าใกล้ดีใกล้ดีร่ำร่ำรวยรวยครับ สวัสดีจ้า รวยนะ สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีจ้าน้องใกล้ดีใกล้ดีครับร่ำร่ำรวยรวยนะ อ่ะ มา เอากันแบบดิบๆอย่างนี้แหละเช้าๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววิ่งออกกำลังกายนะ อยู่ประมาณสักเดี๋ยวกล่าวไว้ประมาณสักหกสิบโลแล้ววิ่งไปกลับ นะเทสงานไอ้เทสกำลังหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นิดนึง มาไม่ได้ มา
สวัสดีครับแฟนคลับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับ <laughs> พี่เล็กพี่เล็ก แฟนคลับแฟนคลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีครับสวัสดีจ้าอ๋อ
หลายรอบแล้ว <laughs> แฟนคลับ อ้าว เฮ้ยใครไปเขียนคิ้วให้มัน <laughs> มีใจมียันด้วย สวัสดีครับ นี่ก็เป็นร้านผักสดในตลาดนะครับของอำเภอท่าฉางนะครับนี่ก็เป็นร้าน อาหารแห้งนะครับของอำเภอท่าฉางนะครับ ก็ช่วยกันมาอุดหนุนสนับสนุนนะครับนะจะได้ กระจายนะครับ เศรษฐกิจเม็ดเงินนะ ไปสู่ท้องตลาดนะครับ นะวิ่งเข้าแต่ห้างเจ้าสัวเขาก็รวยนะครับต้องอุดหนุนท้องตลาดพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันนะครับ
ฝากด้วยจ้าขายดิบขายดีจริงๆนะร่ำร่ำรวยรวยจ้าขายหมดไปเลยไปยับ อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เนี่ยอยู่นี่แหละครับอยู่แต่ว่าแม่เป็นคนทำที่ครับแล้วห้องหมอลุงของเราไปไหนเลย ถามฝากด้วยนะครับ เราเลยครับ เดี๋ยววิ่งก่อน ค่ะค่ะวิ่งก่อน แต่เด็กๆนะเดี๋ยวบ้านลุง เดี๋ยววิ่งก่อนนะ โอเคครับ ฝากด้วยนะเดี๋ยวออกกำลังกาย จ้า จ้า
เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอวิ่งก่อนนะแกอาจจะเดินช้าหน่อยนะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวพี่ขอวิ่งก่อนโอ้ย้อนไปโน่นนะโอเคนะ อาจจะไม่ต้องวิ่งนะ
ครับ เราก็คงจะตามแทบจะไม่ทันนะครับเพราะพี่เขาวิ่งเร็วมาก นะครับ ผมต้องมาดักรอข้างหน้าครับ นะบางทีผมต้องมาดักรอข้างหน้า พี่เขาวิ่งนะออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ก็อยากจะถ่ายทำ ครับ แล้วก็ไลฟ์สดไปให้พี่น้อง ได้ช่วยกันนะครับสนับสนุนแล้วก็เชียร์นะครับแล้วก็ได้ รับชมกันนะครับ ว่ากิจกรรมในแต่ละวันของ ว่าที่ผู้สมัครนะครับ ของพรรคก้าวไกลนะครับในแต่ละวันนี้ทำอะไรกันบ้าง เนี่ยจักรยาน โอ้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบพระคุณครับ พี่เขาบอกว่าวิ่งตามกันจ้ะ วิ่งตาม ตากล้องนี่เริ่มจะเหนื่อยหอบแล้ว โอเคครับ อ่าก็ไปเรื่อยนะครับเราก็จะจ็อกกิ้งไปเรื่อยๆนะครับตาม หลังผู้สมัครนะครับ สวัสดีครับฝากก้าวไกลด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมก็จะซูมแล้วกันนะครับซูมนิดนึงนะครับ ซูมอีกนิด โอ้วิ่งไม่ทันนะครับวิ่งไม่ทันผู้สมัครต้องซูมอีกนิดนึงครับ อ่า โอเค สวัสดีครับ ฝากก้าวไกลด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากก้าวไกลด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับฝากก้าวไกลด้วยนะครับสวัสดีครับ เราก็แทบจะตามไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอขึ้นมอไซค์ท้ายขึ้นมอไซค์แม่ไหม <laughs> นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามานะครับติดตามรับชมนะครับ ช่วยเคาะใจนะครับ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานและก็ผู้ผู้สมัคร นะครับสสเขตพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ ดูทรงคงจะไม่ทันแล้วล่ะครับ <laughs> ผมต้องถือกล้องนะฮะไม่คงไม่ทันแล้วล่ะครับ โอเค ที่สิรวิทย์ก็วิ่งทักทาย ประชาชน ตาม บ้านเรือนนะครับในแต่ละหลัง ที่วิ่งผ่าน <laughs> ไปเรื่อยขนาดหยุดนะนะวิ่งเร็วมาก เราตามไม่ทันเลย นะครับไม่เป็นไรครับคุยกับผู้ ถ่ายทำไปก่อนนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งแกก็คงจะวกกลับมาครับเมื่อสุดตัวอำเภอแล้วนะครับ สุดชุมชนตัวอำเภอแล้วนะครับ นะครับวิ่งมาได้ก็ ประมาณกิโลเศษๆแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ ฝากก้าวไกลด้วยนะครับ นะครับช่วงเช้าๆบรรยากาศเช้าๆของ ตัวอำเภอ ท่าฉางนะครับก็จะค่อนข้างที่จะเงียบๆนิดนึงเพราะว่า ทุกคนก็เข้าสวนนะครับ นะนี่โซนรอบนอกนะครับไม่ใช่โซนในเมืองนะฮะในเมืองของอำเภอท่าฉางก็คึกคืนดีคนเยอะนะครับ โอ้โห นู่นน่ะแกไปถึงนู่นแล้ว นู่น วิ่งไปถึงนู่นแล้ว <laughs> พี่เขาวิ่งถึงนู่นแล้วไปแล้วนนไปแล้ว อ๋อโอเค ไม่รอกันเลย <laughs> นะครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับนะ ก็เป็นกิจกรรม นะ ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ เพื่อไม่ให้เวลามันสูญเปล่าแล้วก็ ทักทายพี่น้องประชาชนนะครับไปด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมที่โห ถึงใจประชาชนจริงๆนะครับ <laughs> พี่น้องประชาชนออกมาต้อนรับ อย่างเช่นในตลาดครับในตลาดโอ้โห ทุกคนนะครับตะโกนให้กำลังใจ นะครับ ผู้สมัคร พี่สิรวิทย์ ช่วงเสนนะครับพรรคก้าวไกล ตลอดทั่วทั้งตลาดเลยนะครับตั้งแต่ลงรถ <laughs> ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทวิ่งนะครับนะ ตั้งแต่เช้าตรู่เช้ามืดเลยนะ โอ้โหไปนู่นแล้ว เห็นไหมครับ เห็นแต่หลัง <laughs> สวนแล้วนะครับจนจะสุดทางแล้วครับ นะระยะทางไปกลับ นะครับไปกลับก็ ประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรครับ <laughs> ไปกลับนะครับ นี่ก็สองข้างทางก็มีป้ายนะครับหาเสียง หาเสียง <laughs> ป้ายหาเสียงนะครับ ติดพึบเต็มเลยนะฮะ ซ้อนกันทีละหกป้ายเจ็ดป้ายนะครับ คือการชิงความได้เปรียบทางการเมือง คือไม่เหลือพื้นที่ไว้เผื่อแผ่เพื่อนบ้านเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็พูดแบบขำๆนะครับขำๆนะไม่ได้ไปบูลลี่ใครนะครับนะพูดแบบขำๆนะครับ ชิงความได้เปรียบทางการเมืองจนไม่เหลือพื้นที่เผื่อแผ่พรรคพวกเลย <laughs> พวกมาทีหลังหาที่ติดไม่ได้ นะครับสงสัยต้องไปติดบนยอดเสาไฟฟ้า <laughs> อย่างน้อยก็เว้นวรรคนะครับพื้นที่ไว้ให้เพื่อนบ้านบ้างน้อยนะครับนะได้ หาเสียงร่วมกันนะครับ นะแข่งขันเชิงนโยบาย นะครับ อ่าไม่ทันแล้วล่ะครับ อ่าขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขึ้นรถตามนะครับ <laughs> ผมไม่ทันพี่เขานะครับ ตามหน่อย อ่า พี่เขาวิ่งเร็วมาก <laughs> นะครับเราต้องขึ้นรถตามนะครับ แต่วิ่งตามก็ไม่ได้ครับกล้องสั่นนะครับกล้องสั่นภาพจะออกมาดูไม่ดีครับพี่น้องประชาชนจะตาลาย นะครับ โอ้สองสามสองกิโลกว่ากับสามกิโลไม่วิ่งมาเนี่ย สามกิโลสี่กิโล นับรวมจากด้านหลังแล้ว อ่ะ อันนี้คือขากลับแล้วครับ วิ่ง วิ่งกลับแล้ว โอเคครับ ผมวิ่งตามไม่ทัน <laughs> ตามไม่ทันมาแล้วครับนะ ก็ วิ่งมาแทบสุดแล้วครับนะ ไปกลับก็ประมาณ ห้ากิโลเศษๆนะครับ เนี่ยวิ่งทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ ฝากพี่น้อง เขตหกสุราษฎร์ธานีนะครับช่วยกัน นะครับสนับสนุนนโยบายของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับแล้วก็ตัวผู้สมัคร คุณพี่สิรวิทย์ ช่วงเสนนะครับ เป็นผู้สมัครสสเขตหกพรรคก้าวไกลนะครับ ที่ควบคุมสี่อำเภอนะครับ
สวัสดีครับ สามสี่กิโลฮะ
เป็นไงครับพี่ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
หลบหลบหยาดกลางถนนไง
ไม่เหนื่อย
ตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น ตรงโน้น
โอเคครับโอเค ตามไม่ทัน
ไม่เหนื่อยฮะเพราะว่าชาวบ้านเขาให้กำลังใจตลอด ตลอดทางเลย ไปกับกลับนะแต่ว่าจริงๆว่า จริงๆตรงเนี้ยมันก็เป็นกิจกรรมที่ เราค่อนข้างเดี๋ยวสักครู่นะ นะครับเราค่อนข้างที่จะเราต้องหลบนะ เออ ค่อนข้างที่จะ ลงเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ แนะนำตัวผู้สมัครนะก็มีหลายวิธีการแต่วิธีการที่เราถนัดคือลักษณะแบบนี้แล้วก็ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์ก็คือช่วงเช้าที่ท่าฉาง นะครับช่วงบ่ายตลาดบ่ายอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแล้วก็จนถึงช่วงเย็นก็ไปที่งานบำเพ็ญกุศลนะครับอยู่ในเขตพื้นที่สี่อำเภอนี้ โอ้ยหอบต่อนะกล้องถ้าหยุดไลฟ์ก็หยุดไลฟ์ได้นะเดี๋ยวพี่วิ่งไปก่อน
<laughs> ครับ ครับผมครับครับ เราก็อยากจะเก็บบรรยากาศนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับกิจกรรมในแต่ละวันนะครับ นะ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจทางบ้านนะครับก็อยากจะให้ ได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ ในการลงพื้นที่นะครับในการ ทำกิจกรรมในแต่ละวันของว่าที่ผู้สมัครนะครับ หลายๆท่านก็นะเฝ้าคอยนะครับ Facebook Live นะครับ TikTok อะไรต่างๆ นะครับ เราก็ไม่อยากจะให้กิจกรรมมันห่างหายไปจาก พี่น้องประชาชน เอฟ ซี นะครับที่เฝ้าคอยติดตามรับชมนะครับ คนบ้านเราเองขอบคุณครับสวัสดีคุณพี่ อะไรอ่ะ อ่านว่ายังไงอ่ะภาษาไทย คนละพยัญชนะ <laughs> ขอโทษนะครับที่อ่าน อ่านไม่ถูกครับสวัสดีครับพี่ป๊อกครับสวัสดีครับ ใครโทรเข้ามา สวัสดีครับฝากก้าวไกลด้วยนะครับสวัสดีครับ นะครับ ชื่อป๊อกนะครับอ๋อนะครับ ขอบคุณครับผม นะครับ โอ้ ผมสบายครับ <laughs> ตากล้องสบายแล้วครับ ตากล้องสบายแล้ว ไม่ต้องดึงแล้ว ครับ ขออนุญาตลงไลฟ์